เลี่ยมเลสในมิติที่แตกต่างกับงานหัวทองคำเลี่ยมแบบอัดกันน้ำว้าวดูดีขึ้นมากเลยค่ะงานเลี่ยมลักษณะแบบนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากถนอมหัวเลสทองคำเริ่มจากขั้นตอนแรกของการดัดหัวโค้งของหัวทองคำค่ะหลังจากนั้นนำหัวทองคำที่ถูกดัดโค้งแล้วไปขึ้นรูปแบบอัดกันน้ำเทคนิคพิเศษสำหรับการอัดอะคริลิกโดยเฉพาะ ซึ่งโดยปกติแล้วหัวเลสโดยทั่วๆไปที่เป็นแบบเรียบสามารถขึ้นรูปด้วยผ่านงานกรอบโดยงานเลี่ยมแบบเลสปกติทั่วไปได้เลยค่ะแต่สำหรับใครที่มีงบมากๆอยากจะถนอมหัวเลสโดยไม่ให้ผ่านการเลี่ยมผ่านไปที่ตัวหัวเลสเลยก็สามารถใช้เทคนิคนี้ในการช่วยเสริมให้ขึ้นตัวเรือนได้สวยงามในอีกมิติหนึ่งค่ะซึ่งการเลี่ยมอัดอะคริลิกแบบนี้สามารถทำได้ที่ร้านของเราเท่านั้นเลยค่ะห้างทองรักศิริคลองหลวงปทุมธานีมีทีมงานและทีมช่างแบบมืออาชีพคอยออกแบบงานที่ตรงกับใจของผู้สวมใส่และบูชาให้สวยสง่างามในแบบที่คุณเป็นค่ะต่อจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงงานเลี่ยมชิ้นนี้กันค่ะหัวเลสชิ้นนี้เป็นหัวเลสทองคำน้ำหนัก2 บาทหรือเทียบเท่ากับหัวเลส4 บาทแบบปกติค่ะจากที่เรานำหัวทองคำไปดัดขึ้นรูปให้โค้งเพื่อเข้ากับรับขนาดของข้อมือเราจะทำการอัดอะคริลิกกันน้ำเอาเลี่ยมกรอบในลักษณะแบบกรอบพระค่ะโดยในทุกชิ้นส่วนจะมีการพับเหมือนงานกรอบพระทุกอย่างเลยค่ะแต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเนื้อทองที่ถูกใช้แบบเต็มจุใจค่ะ โดยกรอบชิ้นนี้จะใช้น้ำหนักทองอยู่ที่ประมาณ 12-15 กรัม โดยประมาณขึ้นอยู่กับดีไซน์และแบบที่ลูกค้าเลือกค่ะโดยรายการนี้ลูกค้าเลือกเลี่ยมเป็นดีไซน์แบบยกซุ้ม หัวสิง แกะลาย ร่องลึก ฝังเพชรแท้แบบตัดใบ แบบพองามๆไม่เยอะจนเกินไป และไม่น้อยจนเกินไปค่ะความคมชัดของเปอร์เซ็นต์ทอง 90% ในการแกะลายร่องลึกนั้นทำให้ตัวเลสนั้นดูมีความสวยงามโดดเด่นกว่างานผิวที่แกะแบบบางๆอย่างมากเลยค่ะนอกจากนี้ตรงขอบของตัวเลสจะเสริมเกลียวด้านบนและด้านล่างให้รับกับความสวยงามกับองค์ประกอบโดยรวม โดยแกะลายแข้งสิงให้รับกับเรื่องราวของตัวกรอบและหัวเลสทองคำค่ะ ซึ่งเม็ดเพชรที่ใช้ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปตามดีไซน์ที่ถูกออกแบบ ที่เห็นเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดที่มีความแน่นมากๆก็คือเดือยที่จะเสริมเชื่อมต่อระหว่างหัวเลสและสายทองคำแท้ 96.5 ค่ะสายเส้นนี้เป็นสายทองคำแท้ 96.5 น้ำหนัก 5 บาทแบบตัดลาย เป็นสายทองคำแท้เยาวราชขายโดยร้านทอง สามารถไว้วางใจถึงคุณภาพของเปอร์เซ็นต์ทอง 96.5 แบบเต็มๆค่ะ โดยตรงนี้ทั้งสองฝั่งนั้นใช้น้ำหนักทองร่วมๆ2 สลึงได้เลยค่ะ การเพิ่มเดือยตรงนี้จะช่วยยืดหยุ่นของตัวสายเลสและตัวหัวเลสให้มีความรับกันทุกชิ้นส่วนของงานขึ้นกรอบทองของทางร้านที่เป็นงานขึ้นใหม่นั้นใช้ทองเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 90% เต็มค่ะ โดยแบ่งจากงานสายที่เป็นทองคำแท้ 96.5 ถือว่าเป็นงานเลี่ยมที่มีเปอร์เซ็นต์ทองสูงมาก ให้คุณได้มั่นใจว่าคุณภาพมาตรฐานเปอร์เซ็นต์ทองของทางร้านนั้น ยังคงดีเยี่ยมและยืนหนึ่งค่ะสำหรับใครที่ชอบงานเลี่ยมลักษณะแบบนี้สามารถเลือกแบบดีไซน์ที่คุณชอบได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทองคำล้วนหรือฝังเพชรจะเลือกแบบเกลี้ยงเงาหรือแกะลายหรือซาตินได้หมดเลยค่ะส่วนตัวสายทองคำ 96.5 นั้นสามารถเลือกตามงบของลูกค้าได้ไม่ว่าจะเป็น 3 บาท 4 บาท และ 5 บาทแบบตันค่ะสำหรับท่านนี้ต้องการจัดเต็มในทุกจุดค่ะ ลูกค้าบอกว่าออกแบบได้เลยขอให้ออกมาสวยงามและรับกับตัวหัวเลสค่ะ ซึ่งสายทองคำที่ถูกตัดออกมาก็เหลือแค่นี้เองค่ะ ถือว่าเป็นสายที่ถูกบิดขึ้นมาให้หน้ากว้างใหญ่กว่าพิเศษทั่วๆไป ก็จะได้ความสวยงามที่รับกับสรีระของข้อมือของลูกค้าแบบเป๊ะๆ โดยเส้นนี้หมดงบไปที่ 213,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ สวยจบครบในที่ร้านของเราแบบไม่ง้อใครเลยค่ะ เส้นนี้ถือว่าเป็น masterpiece อีกหนึ่งเส้นที่ไม่เหมือนกับใคร ทองรักษ์ศิริคลองหลวงตั้งอยู่ปทุมธานีหลังตลาดไทยคลอง2เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หยุดทุกวันพุธคือหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงปักหมุดมาที่คลองหลวงเลยค่ะ